ไทยรอบหนึ่งแล้วก็พูดภาษาอังกฤษรอบหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดผมพูดคำว่า apologize อยู่3ครั้ง นะฮะแล้วก็ apologize ประเทศด้วย คือเรื่องมันลากผมมาจนถึงจุดนี้ ผมก็คิดว่าผมเข้าใจแล้วผมก็ขอโทษ แล้วผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์ที่แบบมีรู้สึกเจ็บรู้สึกปวด รู้สึกท้อ มันเหมือนถูกแกล้งตลอด โดยไม่มีเหตุผล หลอกให้ผม apologize หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แล้วตอนเช้าก็ทำกับผมอีก โดยไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่าจำเป็นต้องเขียนไปอย่างนั้น แล้วบอกว่าวันนี้ น้องจะมาขอโทษ ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำอะไรตามสัญญา
หมายถึง Miss Universe เหรอคะ
นางงามใช่ไหมครับที่จะเข้า
มันเหตุผลมันมีหมดแล้วครับ สัมภาษณ์คนอื่นมั่งก็ได้นะ สัมภาษณ์คุณเทเรซ่ามั่งก็ได้เมื่อคืนเขาไปเรือด้วยกัน ดูที่ว่า มันทำงานกันยังไง ยอมถ่ายรูปไหม เราไปกินอาหารเขาฟรี ก็ลำบากใจอะไรก็ไม่ยอมกิน ให้ถ่ายรูปกับเจ้าของเรือก็ไม่ถ่าย มันเหนื่อยมาก นี่มีปัญหาที่ภูเก็ตสปอนเซอร์ไม่อยากให้ไป เพราะเขาก็ไม่พอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำกับเราเหมือนกัน ผมก็ต้องลงไปเคลียร์ ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยนะครับ ผมจ่ายเงิน เป็นเงินสดๆ2 ล้านเหรียญผมมีเอกสาร ผมลงทุนอีก100 กว่าล้าน ทรมานผมเหลือเกิน ตั้งแต่ประกาศโปรโตริโกครั้งแรก มันรู้สึกเจ็บปวดมากผมก็โทรไปขอว่า อย่าทำอย่างนี้อีกได้ไหม สงสารคนไทยเถอะ สงสารประเทศไทย สงสารสปอนเซอร์เราบ้าง คุณไม่เคย ให้อะไรกับความรู้สึกของความเป็นคนไทยเลย เขาก็รับปากว่าเขาขอโทษเขาทำครั้งเดียว เขาจะทำแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามีเหตุผลจำเป็น แล้วจะไม่มีอีกแล้ว แต่รู้ไหมว่าคืนวันที่1ก่อนเข้ากองวันที่2มีคลิปโปรโตริโกอันใหม่แล้วก็โพสต์ ทันที เหมือนผมอยู่บนความขัดแย้งชาวบ้าน สุดท้าย ผมก็ทำงานวันแรกผมมีความสุขมากกับการที่ได้ทำงาน ก็บอกกับทีมงานทุกคนเรามีไลน์กรุ๊ปว่าวันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอบคุณทุกคน ใครจะคิดว่ารุ่งขึ้น มาโพสต์ ไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมโหวต เพื่อ ไปทานข้าวกับวิกตอเรียและผม คือถ้าไม่พอใจผม พูดเลย โทรมาก็ได้เบอร์ก็มีทุกคนมีเบอร์ผมหมดที่เม็กซิโกทุกคน คุณราอูมีคุณมาริโอมี ทุกคนมีหมดฝ่ายไหนก็มี แล้วเราก็สื่อสารผ่านอีเมลกัน ตามลักษณะบริษัทอะ การทำงานมันต้องเป็น paper ถ้ามีความสงสัยประการใด หรือมีการ mention ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก็ได้ มีการ mention แต่นี้ไม่มีและไม่มีการบอกสัญญาณเลยโพสต์ฟาดหน้าแบบนี้ มันก็เหมือนกันไม่ให้เกียรติคนไทย ไม่ให้เกียรติเราอะผู้ลงทุนอะ เพราะในสัญญาผมทำสัญญากับสิงคโปร์ ผมไม่ได้ทำสัญญากับเม็กซิโก แต่เม็กซิโก complain ผมตลอดเวลาผมก็ทนเงียบ ในสัญญาได้ระบุเอาไว้ ผมก็ได้ติดต่อคุณแอนในขณะที่สัญญาผมก็คุยกับคุณแอนณขณะนี้ผมก็ยอมรับ ต้องขออภัยคุณแอนด้วยเพราะคุณแอนไม่อยากบอกว่าผมได้คุยกับแกเพราะแกไม่ได้มีหน้าที่แล้ว แต่ผมคุยแค่รู้สึกว่าทำไมมันเรื่องมันไปไกลขนาดนี้คุยให้แกฟังเฉยๆแกไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงาน
Excuse me, sir. Can you say something in English for us?
แล้วก็ ในนั้นมันก็ระบุว่าการตลาด ทุกอย่างเป็นเอกสิทธิ์ของเราที่เราทำได้ แล้วมันเป็นกิจกรรมของสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง statement กลับไป อีกครั้งหนึ่งว่า เราทำตามข้อตกลง เราไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะมันคือสปอนเซอร์เขาให้ทำแบบนี้
พี่ณวัฒน์ค่ะแสดงว่าเงื่อนไขต่างๆ เราถูกเซ็นสัญญาเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะว่าทางพี่ณวัฒน์ในฐานะเจ้าภาพสามารถทำอะไรได้บ้าง
ฮะ แล้วก็มันก็เป็นไปตามสัญญาครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ผมถามนิดนึงสิว่าผ่านไปแป๊บเดียวอ่ะ หุ้นผมตกอ่ะ แคปหุ้นผมไปอ่ะ ไปลง story แล้วเขียนเป็นภาษาสเปนอ่ะ เขียนว่าอะไร เอาไปแปลก็รู้อยู่แล้วก็เหมือนกับเป็นการ แบบ ถากถางกันแน่กันแหนว่าดูสภาพดูที่เห็นสิ แล้วก็วง หุ้นกำลังตก นักธุรกิจเขาไม่ทำกันแบบนี้ แล้วผมถามว่าการทำครั้งนี้เพื่อประโยชน์อะไร ของการจัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 กับเรา คุณทำแบบนี้มันคือประโยชน์ข้อไหนที่เราหาเจอได้บ้าง กับการทำงานร่วมกัน วัตถุประสงค์มันคืออะไร ผ่านไปอีกวัน ก็มีเรื่องคาสิโนออนไลน์อีก ซึ่ง ก็เป็นปัญหาอีก เพราะเป็นเรื่องผิดกฎหมายอย่างรุนแรงเรื่องนี้เคยคุยแล้ว เขาแจ้งมาแล้วเมื่อ2 เดือนที่แล้วว่า เขาจะมีสปอนเซอร์อยู่อันนี้ชื่อหนึ่งแต่ผมอะ ไปเห็นในเว็บไซต์เขาอยู่ๆมัน pop up ขึ้นมา แล้วผมก็รีบโทรแจ้งเขาว่าอันนี้มันเป็นคาสิโนออนไลน์ มันผิดกฎหมายอย่างรุนแรงในประเทศไทยเพราะตอนนี้เขากำลังปราบกันอยู่ ผิดกฎหมายนะคุณรู้หรือเปล่าเขาก็ตกใจเขารู้อ่ะเขาก็ออกก็ไม่มีนะอย่าให้พลาด ก็สปอนเซอร์ที่ list รายชื่อมา ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย แล้วก็ตัวผมก็ไม่มียี่ห้อนี้ชื่อคาสิโนนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลถูกจัดเตรียมมาจากฝั่งนั้น แบบหลบๆซ่อนๆเอามาเก็บไว้นะครับ ในที่ที่ไม่มีใครเห็นแล้วก็ มีการให้นางงามไปถ่าย แล้วก็มีถ่ายคลิปแล้วก็กลัวคนเห็นก็พานางงามขึ้นไปถ่าย ริมสระน้ำซึ่งสระน้ำโรงแรมนี้มันจะอยู่บนๆผมก็ยังไม่เคยไปแต่หลังจากมีเรื่องตำรวจขอดู CCTV ทั้งโรงแรม คุณอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะครับหลังจากมีเรื่องมีตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่ในโรงแรม4 คน 5 คนเกือบตลอดเวลา บางคนอาจจะไม่รู้ และขอ CCTV ไปทั้งหมด ผมไม่ได้เป็นผู้แจ้ง แต่ผมอะเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ผมต้องไป โรงพักไปนั่งบอก กับทุกคนตำรวจสอบสวนว่ารู้ไหม คุณมีส่วนเกี่ยวข้องไหมมันก็ลำบากผม ส่วนคนที่เขาส่งกลับ ผมก็รู้ว่าเป็นบุคคลสำคัญแต่ในเมื่อกฎหมายจะให้ทำยังไงคนหนึ่งเป็นน้องเขยเขา คนหนึ่งเป็นบอดี้การ์ด อีกคนหนึ่งเป็น National Director เม็กซิโกซึ่งมากับมิสเม็กซิโก ผมพยายามเก็บเงียบทุกอย่าง ที่จะไม่ให้แบบให้มันไปไกลไปกว่านี้ต้องทนอึดอัด แต่วันรุ่งขึ้นก็โพสต์อีกว่าการกระทำกิจกรรมใดๆทั้งหมด ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสิน ไม่เกี่ยวข้องกับการให้คะแนน สิ่งที่เกี่ยวข้องมีแค่4อย่าง วันห้องดำชุดประจำชาติ prelim และ final